สวัสดีครับอยู่ผม NoteSecret นะครับ พบกันอีกแล้วกับ Seven Knights Re:BIRTH นะครับผมมาหลังจากที่เรา ได้ตั๋ว dungeon พัฒนานะครับ มา 2 ใบนะวันนี้ ในที่สุดก็ลงดันดินผ่านสักทีนะครับ ดันดินกับดันมืดเนี่ยผมยกให้เลยนะให้ คือยากอะนะครับ มาเริ่มดันดินกันก่อนนะครับผม ดันดินนะครับมีไกด์ให้ดูแค่นี้เองนะครับผมก็คือเอาอีวานมากัน stun นะครับ แล้วก็เผาไหม้ซึ่งผมมีแค่ 2 ตัวนะครับ มียูริกับลาเชล เพราะฉะนั้นเราก็จะใช้แค่ยูริกับลาเชลนี่แหละนะครับ ก็เขาจะมี hint นิดนึงก็คือ บอสเนี่ยจะมีพลังป้องกันและ HP ที่สูงนะครับ ซึ่งจะได้รับความเสียหายอย่างมากจากผลเผาไหม้นะครับ ซึ่งไอ้คำว่าอย่างมากจากผลเผาไหม้เนี่ยผมว่าเป็นโกหกนะ ปกติเนี่ยอย่างพวกพิษพวกอะไรอย่างเงี้ย มันโดนแรงนะ แต่ว่าพอเป็น เผาไหม้เนี่ย มันโดนทีละ 5,000 4,000 3,000 6,000 อะไรเงี้ย มันเบานะครับผม ไม่รู้ว่ามันทำไมมันถึงเบานะ มันอาจจะเป็นเพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยธาตุดินไงธาตุดินมาแสดงถึงความแข็งแกร่งเนาะ อาจจะ defense เยอะก็ได้นะครับ โอเค ไปเดี๋ยวเรามาดูตัวกันเลยดีกว่านะครับ บอกเลยว่าทำตัวไปเยอะเหมือนกันนะ กว่าจะผ่านดันดินได้นะครับ ก็ ลองทำตามดูแล้วกันนะครับผม มันไม่การันตีอ่ะ ผมบอกเลยนะครับ แต่ถ้าใครมีเจฟเนี่ยน่าจะสบายนะ อ่ะโอเค ไปดูกันเลย อึ๊บ ปั๊บ อ่ะตัวละครที่เราจะใช้นะครับ ตัวแรกเลยนะครับอีวานนะครับอีวานเนี่ย แนะนำเลยนะครับ ผมใส่เป็นเซตป้องกันนะนี่ใส่เป็นเซตป้องกัน อาวุธก็ป้องกัน ออฟม่วงเนี่ยนะครับอาวุธก็ป้องกันชุดเกราะก็ป้องกันนะครับ เพราะว่าอีวานเนี่ยเขามียกโล่เนาะ 130% ของพลังป้องกันนะครับ แล้วก็มีพวกเพิ่มพลังป้องกัน 18% เนี่ยอะไรพวกเนี้ย นะครับ คืออีวานเนี่ยต้องยกโล่ให้ได้เยอะที่สุดนะก็เลยผมก็เลยใส่เซตป้องกันให้มันไปเลยนะครับ นี่พร้อมกับ stat ป้องกันนะ stat รอง ประมาณนี้อ่ะแล้วก็ตัวต่อไปนะครับลาเชลนะครับ ผมใส่เป็นเซตบล็อก แล้วก็เน้นป้องกัน เน้นอะไรก็ได้ แต่ผมเน้นป้องกันให้ลาเชลไว้นะ ก็บล็อก ป้องกันแล้วกันนะ ตีบวกด้วยนะครับ เราจะมา เล่นเหมือนดันน้ำดันแสงไม่ได้แล้วนะครับเราต้องจัดเต็มนะครับผมอ่ะตัวต่อไปนะครับลีน่านะครับลีน่าเราใส่เซตบล็อกเนาะเกาะยังเป็น5ขีดอยู่5ดาวอยู่นะครับ เดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็น6ดาวแล้วอีกไม่นาน แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับไฮไลท์เลยนะครับ S นะครับ นี่ S นะครับใส่เป็นเซตบล็อกนะครับ ลดความเสียหายกับป้องกันนะ S เนี่ยเอามาลดเกราะนะครับ บวกกับลาเชลที่ลดเกราะด้วยนะครับลดเกราะมัน stack กันนะ2อันนะครับ นะแล้วก็ ยูรินะครับเป็น damage หลักนะครับผมจะใส่เป็นเซตคิเนาะนี่เซตคิเพิ่มพลังโจมตีอะไรพวกนี้นะครับก็ให้มันมาช่วยกันเผา2ตัวนั่นแหละนะครับส่วน แรกๆไออย่างชั้น9อ่ะผมจะใช้เป็นคารอนใช่ไหมมายืนฮิวแต่ผม มันยืนฮิวก็จริงแต่ damage มันไม่พอนะครับผมก็เลยลองเอาเอสมาใส่ดูแล้วมันมีแววอ่ะบอกไว้ก่อนเลยคือใส่แล้วมันมีแววที่จะผ่าน ผมก็เลยลองเอาชุดนี้ลงนะครับก็ใช้เวลา พอสมควรแต่ก็ไม่นานเท่าไหร่นะครับในการผ่านนะ ก็โอเคไปเดี๋ยวเราไปดูเลยแล้วกันนะครับอ่ะจอง skill ก่อนจอง skill นะครับเราจะเน้นลาเชลเป็นหลักนะครับจอง skill ล่าง skill บน เนาะแล้วก็พยายามนะครับ อย่าใช้ heal กับกลางโล่นะครับผม ใช้ buff ลีน่าใช้ skill ล่างยูริ skill บนยูริอันเนี้ยวนไปนะครับ skill ตีของเอสอะไรเงี้ยใช้ได้หมดเลยแต่อย่าเพิ่งใช้ heal กับอย่าเพิ่งใช้โล่นะครับผม ให้ใช้ประมาณสัก 2-3 รอบของ skill ล่างอ่ะ ถ้าลาเชล skill ล่างเนี่ยวนมาสัก2รอบแล้วค่อยใช้นะครับ ประมาณนั้นนะแต่ถ้าไม่ได้จริงๆแบบว่าถ้าเราต้องใช้ก่อนขนาดนั้น คือตัวละครเราอาจจะอึดไม่พอนะครับก็แนะนำให้ไปเพิ่มเกราะเพิ่มพลังป้องกันอะไรก็แล้วแต่ไปนะครับ ประมาณนี้เนาะ หรือว่าถ้าใครเพิ่มพลังโจมตีได้เยอะๆนะครับอาจอยากจะลองใส่เซตโจมตีทั้งลาเชล ทั้งยูริก็ได้นะครับผม ก็ลองดูแล้วกันนะครับผมแค่มาไกด์ให้คร่าวๆนะครับว่ามันประมาณไหนนะโอเคไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ โอเคครับผมมาเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มที่นี่เลย skill ล่าง skill บนของลาเชลนะครับ skill ล่างลดพลังโจมตีนะเหมือนที่เราใช้ในหลายๆดันที่ผ่านมาแต่ผมเปลี่ยนเนาะเอา buff ลีน่าขึ้นก่อนนะครับ buff ลีน่าขึ้นก่อนก็ได้จะได้ทำ damage ได้ดีที่สุด นี่ แล้วก็ต่อด้วย skill บนของลาเชลนะครับ ลดเกราะ นี่มันจะหม่งมานะครับไม่เป็นไรนะครับเราทนไหวอีวานเราถึก เราพาเพื่อนถึกไปด้วยนะครับ เดี๋ยวเราค่อยเอามายกโล่นะ นี่โดดครับอย่าหวั่นไหวกับเลือดที่ลดนะครับผมคุณต้องกั้นใจไว้อย่าเพิ่งใช้ฮิวอย่าเพิ่งใช้โล่นะครับ เนี่ย แล้วก็จะปิดด้วย skill บนนะครับ skill บนของยูริเนี่ยถ้าศัตรูติดเผาไหม้แล้วมันจะแรงนะครับแต่ก็แรงได้แค่นี้แหละของผม 6,000 นะครับ นี่นะครับอย่าหวั่นไหวครับอย่าหวั่นไหวเราทนไหวอยู่ นี่เอาเอสซับเปี้ยงนะครับ แล้วก็พอเหลือสัก 5-6 วิเนี่ย skill ล่างของลาเชลจะวนมานะครับต้องใช้เลยนะครับถ้าวนมาแล้วต้องใช้เลยนะ ถ้าไม่ใช้เลยรอบหน้าเราจะโดน skill แรงนะครับ นี่พอเห็นอย่างนี้แล้วพอใช้แล้วปุ๊บ รอบที่2นะครับ ผมจะ กางโล่ก่อน ยังไม่ฮิวนะกางโล่ไว้ก่อนนะครับแล้วก็ skill ล่างยูรินะครับแล้วก็ skill บนลาเชล แต่ดูเลือดไว้ดีๆด้วยนะ เนี่ยโล่เราแข็งอยู่นะเพราะว่าเราใส่เซตป้องกันไว้นะครับ บึ้มหลังจากนี้เราต้องคงต้องฮิวแล้วแหละมันทนไม่ไหวแล้วนะครับ ลาเชลมันจะตายก็ปล่อยไปนะครับมันเกิดใหม่ได้รอบหนึ่ง พอฮิวเสร็จ
บทเพลงแห่งการรัก
เราก็จะใช้ skill บนยูรินะครับเพื่อทำ damage ต่อนะครับ โอ้ยโดนกระแทกไปนะ ดีนะไม่ตาย
หนวกหูชะมัด
ปาบแล้วก็ buff นะครับ buff ลีน่า skill ล่างมา buff ใช้ skill ล่างลาเชลก่อน อย่าลืมนะครับไม่งั้นเรามีโอกาสตาย เนี่ยคือเอสยังถึกอยู่อะที่ดูแล้วกันเนี่ย เรียบร้อยนะครับลดพลังโจมตีบอสไว้ก่อนนะอย่าลืมนะครับแล้วก็ skill ล่างยูริมาก็เอา skill ล่างยูริก่อนเลย ปึ๊บจังหวะนี้จะ buff หรือจะอะไรดีผมก็คิดๆอยู่นะ เอา buff ลีน่าดีกว่านะครับ อย่างน้อยก็แรงกันทุกตัว แล้วก็ skill บนลาเชลมานะครับ เฮ้ยแต่ว่า ลาเชลตายพอดีนะครับผม กำลังจะเปลี่ยนใจไปกดยกโล่ด้วยเนี่ยผมเพิ่งมายกโล่ตอนท้ายนี้เลยนะ พยายามแข็งใจไว้นะครับอย่าเพิ่งยก แล้วก็ผมจะใช้ skill บนของยูริเลยนะครับ เพราะว่ามันติดเผาไหม้อยู่แล้วเนาะเราก็รีบใช้เพื่อให้จบ damage ไวๆนะครับ เรียบร้อยนะครับ
ไว้คราวหน้า
ผ่านนะครับผม
มาแข่งกันใหม่นะ
ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ dungeon ดินนะถือว่า ถ้าเทียบกับ3ดันที่ผ่านมาอันนี้ผมให้ยากสุดผมยังไม่เจอดันมืดนะยังไม่รู้ว่าดันมืดเนี่ย จะยากประมาณไหนแต่ผมว่ามันพอๆกันนะครับเราน่าจะต้องทำตัวละคร6ดาวมาเล่นนะครับผมแต่ถ้าใครมีพีดำเนี่ย น่าจะผ่านง่ายนะครับสำหรับ ดันเจี้ยนธาตุมืดนะ ก็คุณก็ไปปรับใช้เอาละกันเดี๋ยวดันเจี้ยนธาตุมืดเดี๋ยวผมขอเวลาไป งมสักแป๊บหนึ่งก่อนนะครับไม่รู้ว่าจะนานแค่ไหนเนาะแต่ผมมีพีดำนะแต่ผมจะไม่ใช้นะครับเพื่อไหนไหนไหนทุกคนมันไม่ได้มีพีดำอะเนาะทุกคนก็จะมีตัวที่ทุกคนแบบหากันง่ายๆอะไรอย่างงี้นะเราจะไม่ใช้พยายามจะไม่ใช้ตัวส้มนะครับ ยกเว้นพวกดันที่เป็นแบบ ดันวัวดันอะไรเงี้ยถ้ามันใช้ได้ก็ใช้ไปเนาะแต่ว่าอย่างอันเนี้ยผมพยายามจะใช้ตัวพื้นฐานให้ได้มากที่สุดนะครับเท่าที่จะเป็นไปได้นะโอเคก็ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้ด้วยละกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับผมสวัสดีครับ